What time is it?
Eight uh fifty-five o'clock. Around the office. <laughs>
Okay, around the
Yeah, yeah. I working at the office at um Chidlom B T S.
หนูได้แบบคำศัพท์เยอะมากขึ้นจากการเรียน แล้วก็ได้มีความกล้าจะสื่อสารแบบภาษาอังกฤษ เพราะว่าได้เรียนกับฝรั่งแบบอาจารย์ฝรั่งจริงๆอะค่ะ
ปกติในงานเราก็ไม่ค่อยกล้าพูดกับต่างชาติอะไรเงี้ยแต่พอเรียนกับ teacher ก็เหมือนก็ฟรีสไตล์เนาะก็พูดได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เลยกลายเป็นว่ากล้าพูดมากขึ้น
ก่อนหน้านี้เราจะกลัวการพูดคุยกับต่างชาติใช่ไหมคะ แล้วก็พอได้มาเรียนอะเหมือนกับว่าเหมือนพูดผิดหรือพูดถูกเราก็สามารถที่จะพูดออกมาก่อนได้ แล้วก็ teacher ก็จะปรับให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเคอะค่ะ ได้ความรู้มากขึ้น สนุกอะค่ะ <laughs> แล้วก็
งั้นไม่กดดันนะนี่แหละ
relax อืม
ใช่สบายๆคือแบบว่ามันไม่ได้ซีเรียสในบทเรียนมากหมายถึงว่าเราเราเรียนตามบทเรียนก็จริงแต่ว่าคือมันก็มีสอดแทรกเนื้อหาอย่างอื่นแบบคุยเล่นกันอะไรเงี้ยถามว่าไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยแต่แบบยังอยู่ในบทสนทนายังอยู่ในบทเรียน
ภาษาอังกฤษนะคะมันก็คือจำเป็นกับชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็การที่เราได้คุยมากขึ้นมันก็ทำให้เรากล้าที่จะพูดคุยกับผู้คนมากขึ้นนะคะ ก็อยากให้ลองมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ แล้วก็ teacher ที่สอนก็เข้าใจง่ายดีอะไรเงี้ยค่ะ สนุกไม่เครียดอะ
ใครแบบที่ยังกล้าๆกลัวๆแบบในภาษาอังกฤษก็อยากให้มาลองเรียนดูเพราะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแบบถ้าเราตั้งใจเรียนจริงๆค่ะก็ได้อะไรกลับมาเยอะ
Thelanguagethailand. Hey!
Thelanguagethailand.
The limits of your language are the limits of your world.